ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6:53 นนะวันนี้ผมตื่นสายหน่อยนะ ก็ ตื่นมาแล้วแหละแต่นอนต่อนะก็เลย ตื่นมาก็เลยเอ้าแต่7 โมงก็เลยมานะครับ ผมก็ไม่รู้นะวันนี้จะมีหมอกนะครับนะวันนี้หมอกหนาตื่นมาเอ้าหมอกหนาก็เลยมาถ่าย ให้ FC ได้ชมนะ หมอกหนานะครับนะไม่ใช่มีหมอกแต่ในพุ่มไม้ ในโล่งแจ้ง นะก็มีหมอกแต่ว่าหมอกก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เนาะแต่ก็ยังมองว่าเห็นเป็นหมอกนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เห็นแต่ดวงๆนะ วันนี้ผมก็มาช้าหน่อยเนาะก็เสียดายนะครับนะมาเจอหมอก มาช้าหน่อยนะถ้ามาเร็วก็จะได้ถ่ายนานๆหน่อยนะแล้วก็มีคนมาเพิ่มแล้วแหละนะครับ นะตรงนู้นก็ มีคนตกปลานะครับเห็นแต่รถกระบะจอดอยู่นะ ครับก็ เอาไว้ประมาณนี้เนาะก็ถ่ายคลิปสั้นๆให้ชมเนาะก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้ FC ได้ชมเนาะ ครับผมก็ไปแล้วครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ